ดู
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเรา ขอขวดของเรา ก็ควายเข้าใน ขอคนขึงขังและขอรักข้างๆฟ้า สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้น้องมานามาเรียนกอเอ๋ยกอไก่ด้วยจ้า แล้วก็หัดพูดด้วยจ้า มาดูความน่ารักคนกำลังอยากจะพูด น้องมันนากำลังอยากจะพูดด้วยจ้า เอาลูก เอาเบิ่งคนหน่อยหัดเว้าพี่น้อง เอาลูก หนึ่งสองสามสี่ เอ๋ยกอไก่กอไก่ในรามก็ของเราแล้ว
ดูดู
สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้น้องมานามาเรียนกอเอ๋ยกอไก่ด้วยจ้า แล้วก็หัดพูดด้วยจ้า มาดูความน่ารักคนกำลังอยากจะพูด น้องมันนากำลังอยากจะพูดด้วยจ้า เอาลูก เอาเบิ่งคนหน่อยหัดเว้าพี่น้อง เอาลูก หนึ่งสองสามสี่ เอ๋ยกอไก่กอไก่ในรามก็ของเราแล้ว ทองลูกเร็วตาบาตา หันก็ทานเข้ามารอง เดินย่อง ต่อถุงแบกขนต่อทหารอดทนต่อธงคนนิยม หนูกวักไกวบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมปอพึ่งทำลัง ทนทานปอพานบานตั้งปอพันสะอาดจังปอสำเภากลางใบ คักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ลาว ลงยาสอชาราเงียบเหงา หมดยาวสอเสือดาวคันนอง
จะรู้ได้ดู
โต ฮอนฮูบตาโต เฮ้ฮอนฮูบตาโต
ดูบน
เอาฝาทุนมา อันสะอาดจัง กลางใบ ตบมือตบมือตบมือเร็วตบมือตบมือ เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลยโอ้โหสุดยอดเลย เอาทำอะไรเอา ทำอะไรลูก อืม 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 เทลงมาเทลงมา อ่ะ
ดู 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 ดูดู วัน
โอ้แมงกีนูนแมงกีนูนแมงกีนูน กีนูนขัวแซบขัวกับเกลือกับแซบ เอาลองลูก มาเต้นลูกไอ้ขัวแมงกีนูนแมงกีนูนแมงกีนูนเอามาคั่วใส่เกลือมันกะแซบอยู่เด เร็ว เออ นั่นเฮ้ยเสื้อสวยจังเลยโชว์เสื้อลูกโชว์เสื้อโชว์เสื้อ โชว์เสื้อเอาโชว์เสื้อ โชว์เสื้อสวยจังเลย เอาเรียนกอเอ้ยกอไก่อีก เอา โชว์เสื้อสวยจังเอา เอ้ยอย่าดึงมันจะขาดนะลูกนะอย่าดึงนะมันจะขาดนะ เอา เอาโชว์เสื้อแล้วพี่น้องกัน เอาเรียนต่อเรียนต่อ ก็เอ๋ยก็ไก่ขอไข่อยู่ในเราขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขัง ที่จะกระเจคู่กันผู้หญิงหรือว่าได้แค่แด ดักขุนหัน ทานเข้ามาดอง เอดีดิงเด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 ดิงเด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  เดินย่องนอนเนนไม่มองนอนเด็กดังนี้มน เต่ารังตุง เราถึงแหวกขนทอทหารอดทน ต่อตรงคนนิยม ไปบ่มีไม้ทับถม ปาปาตากลม ผ้าเพิ่นบอกพี่น้องเลยคันว่าผ้าเพิ่นหลอกมันกับบ่หลอก ทานพอพานวางตั้ง พอสำเภากลางใบ เอาโชว์เสียอีกแล้วโชว์เสียอีกแล้ว <laughs> ตีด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 ีตีดีดีตีดีดี คึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป เอาบอกแล้วพี่น้องวันนี้ <laughs> เอาทำอะไรวันนี้เอาทำอะไร เอาเรียนหนังสือต่อเร็ว ตีตีรับผิดชอบช่องตัวเองนะลูกบ้านนาอากำลังรอชมนะ เมืองพี่น้องเอ้ย มดมือเลยมื้อนี้ครับมุกดาหารครับผมมดมือเลย มื้อนี้อยู่มุกดาหารทั้งวันเลยครับฝนครับผมฝนดีมากครับผม ฝนดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วครับเดือนนี้ครับพี่น้องสุดยอดฝนเลยตั้งแต่เมื่อคืนนี้3 ทุ่มยันเที่ยงวันนี้เลยครับผม เฮ้ยอะไรอะไร ขี้โพของใคร อากิโบย อากิโบยสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนด้วยจ้าขอบคุณที่รับชมน้องมานาด้วยจ้าวันนี้ออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้เพราะว่าฝน กำลังตกอยู่เห็นว่าพี่น้องฟังเสียงพี่น้องเลยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนทุจ้าก่อนลูกทุจ้า ทุจ้าอย่างนี้ทุจ้าอย่างนี้เนาะทุจ้า เขียนชื่อออกดีๆเอาทุจ้าทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนทุจ้า เจอใหม่คลิปหน้าจ้าเร็ว ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนนะมันคาเขียนชื่อนะทุจ้าอย่างนี้แล้ว ทุจ้าพี่น้องเอาแล้วแล้ว อ่อนไม่คลิปหน้าพี่น้องเห็นแล้วเห็นว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า